สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้จะมาแนะนำโปรโมชั่นมี สอง ตัวนะครับ ตัวแรกเป็นออยู่ใน เอฟ เก้า ตัวนี้ นะ วี พี นะคือปกติเราจะรอ วี พี อยู่แล้ว เพราะว่า ซื้อ วี พี กันเป็นประจำนะครับ ไม่มีรู้สึกแปลกๆ เปิดครั้งที่ไหนไม่ได้ ปกติจะมีแต่ สามสิบ วันอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันจะอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็ นานๆทีมันจะมีเข้ามาที ปกติมันจะมีสาม เก้าสิบ วันนะ แต่ว่าอันนี้เป็น หกสิบ วันไม่เป็นไร ได้เหมือนกัน ดีกว่ายังไง เอ่อ ตัวนี้เนี่ย สามสิบ วัน สองหมื่น นะ แต่ว่าถ้าเป็น หกสิบ วันมันก็ สี่หมื่น ราคามันเท่ากัน นะครับ เพียงแต่ว่าของที่ได้มาข้างในมันเกินไง อย่างถ้าคุณมองไปที่แพ็กเกจเนี้ย มันจะได้คูปองเพิ่มช่องตัวละคร คูปองอัปเกรด ซึ่ง พวกเพิ่มช่องตัวละครเนี่ยมันจะ สองหมื่น นะครับ แล้วก็คูปองอัปเกรดอีก เนี่ยก็อีก สองหมื่น เฉพาะตรงนี้ถ้าซื้อแยกมันก็ สี่หมื่น แล้วไง แต่ถ้าคุณมาตรงนี้ก็ ก็ ก็ฟรีอะนะครับ มันฟรีหมด รวมถึงแฟชั่นชุดหนึ่งนะครับ กล่องเอกสิทธิ์ก็คือกล่อง วี พี แล้วก็คูปองเปลี่ยนเผ่าด้วย อันนี้ก็ราคาพอๆกันนะครับ จริงๆคือเซตนี้ถ้าเกิดซื้อแยกก็แสนหนึ่งแหละครับ อย่างที่เขาบอก ก็กลายเป็น แถมนะครับ ซื้อแถมก็คุ้มมาแหละ ถ้าจะซื้อนะ แต่ว่า ดูซ้ายกับขวานะครับ ซ้ายกับขวามันเป็น วี พี หกสิบวันทั้งคู่ ถ้าคุณเป็นหลินหญิงนะครับ ให้เอาอันขวามือนี้ นะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ใช่หลินหญิง เอาซ้ายมือ นะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดคุณเป็น คุณเป็นผู้ชายด้วย ทางซ้ายมือก็จะได้ครบ เพราะว่าแว่นตาเนี้ยมันเป็นแว่นตาเฉพาะผู้ชาย ครับ ส่วนแพ็คตรงนี้ แพ็คตรงเนี้ย ชุดตรงนี้มันเป็นชุดลินหญิงนะครับ แล้วก็มีแพ็คมีนี่ด้วยนะ แพ็กเกจตัวนี้ด้วย แพ็กเกจนักทำนายที่ส่องสว่าง ก็จะเป็นของ Skyseer เพิ่มเข้ามา แพ็คนี้จะราคาสูงนะครับ ก็ราคาประมาณพันหนึ่ง ก็แล้วก็สิบ หาซื้อกับแม่ค้าก็อาจจะได้สัก เจ็ดหมื่น นะครับ ลองไปหาซื้อดู แล้วจะมีพวกวัตถุดิบ นะ หลักๆคือวัตถุดิบเลย แล้วก็มียันที่น่าสนใจก็จะมีทำให้เลเวลมันขึ้นไวก็คือตรงนี้ นะครับ ยัน ยัน ห้าแสน คูลดาวน์สองวิเนี่ย ทั้งหมด ห้าสิบ อันก็ถือว่าเยอะนะครับ ก็เท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบห้าล้าน ยี่สิบห้าล้าน อี เอ็กซ์ พี แต่ว่าเงินตรงเนี้ยกองละหนึ่งโก สี่ร้อยห้าสิบห้า กองนี่ก็งงเหมือนกันนะครับว่ามา มายังไง ส่วนอันนี้ซาวา ซาวา ใครที่ติดแทชอนอยู่นะครับ ถ้าได้ตัวนี้มาก็น่าจะขึ้นซาวาได้ง่ายขึ้น อันนี้ก็ปีกฟรีๆนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรมากพวกนี้ ถ้าเป็นผู้เล่นเก่าคือเหลือใช้อยู่แล้ว เหลือเฟือ เพราะของพวกนี้มัน โยนได้ใน ไอ ดี นะครับ แต่ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เลย ก็ช่วยได้บ้างนะครับ ตัวนี้ก็ซื้อเอาได้นะ ปีกก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ ผมมีหรือยังวะ อ่า อ๋อ ผมก็ยังไม่มีเหมือนกันนะครับ แล้วแต่ตรงนี้แล้วแต่ตัดสินใจครับ แต่ว่าที่น่าสนใจมากในแพ็กเกจก็จะเป็นพวก VIP นี่แหละ เพราะตอนนี้ผมก็ VIP อยู่ เหลืออยู่ ยี่สิบหก วันนะครับ ก็ต้องเติม เติมไป จัดไปนะครับ ปั๊บ เรียบร้อย ได้ของครบ ที ไป กลายเป็น แปดสิบหก วัน เรียบร้อยแล้ว สอง เดือน ก็ไม่ต้องเติมไปอีกเกือบ สาม เดือน รอโปรโมชั่นแบบนี้เข้ามาใหม่ ปกติแล้ว เอ่อ VIP อะครับ เขา เขาจะมีแพ็คนี้เข้ามาแหละ พอมันใกล้ๆหมดจวนเจียนจวนเจียนก็จะมีแพ็คแบบ สอง เดือน สาม เดือนเข้ามาใหม่ทีนึง พวกเราขาประจำก็รอๆกันนะครับ อ่ะ งั้นก็ เอ่อ จะมีโปรอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่มันอยู่ที่ เอฟ สิบเอ็ด ตัวนี้ Fantasy Card <laughs> เข้าร่วมโปรโมชั่น คือมันจะใบละห้าบาทนะครับ ใบละห้าบาท แล้วคุณจะเปิด ในนี้มันจะมี มันจะมีไอเทมบอกอยู่แล้วครับ แต่ว่าน่าเสียดายที่เขาไม่ได้เอามาแจ้งให้เราทราบบนนี้นะครับ ถ้าอยากรู้อ่ะต้องไปดูในเว็บนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูรอบนึงแล้วกันนะครับ แป๊บแป๊บแป๊บเนี่ย ของข้างในก็จะประมาณนี้ ถ้าเป็น ถ้าเป็นแบบผมก็ ถ้าอยากได้ดาวก็อยากได้ดาวมังกรแดงนะครับ ไม่ได้อยากได้ดาวมังกรฟ้าแล้วไม่ได้ใช้ละ อืม มาดูรอบเดียวนะ แพ็คเดียวพอ <laughs> เพราะว่าผมไปเช็คในเว็บแล้วมันเป็นของที่ผมมีแล้วไง <laughs> ก็เลยไม่เปิดแล้วกันนะครับ ถ้างั้นก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมกัน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ